Let's go แค่นั้นแปรงของเรา
ฟอยแอนเฟรน chanel นะคะ
ฟรอยด์ and Friend Channel วันนี้เราก็เสร็จ
วันนี้เราจะมาประดิษฐ์
ก็ ของเล่น
ของเล่นเหลือใช้ นะคะ จากเศษพัสดุเหลือใช้นะคะทุกคน แต่ว่าอันเนี้ย แพรประดิษฐ์เสร็จแล้ว แต่ มันขับเคลื่อนไม่ได้ ก็คือถ้าเราหมุนตรงเนี้ยทุกคน คือมันจะไปได้เลยนะ แพรเห็นคนใน YouTube เขาทำ อันเนี้ยที่ฟรอยได้ทำ ที่ ฟรอยด์ แอนด์ เฟรนด์ ได้ทำก็เพราะว่าทางโรงเรียนมีแข่ง ประดิษฐ์ เราก็จะส่ง ใครชนะเลิศก็จะได้ของรางวัลนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ไป ประดิษฐ์ได้ แล้ว แต่มันไม่ไปนะทุกคน ก็เลยจะ มาทำใหม่ คือใช้ขนาดที่เล็กกว่านะทุกคน
ผมก็จะเอาขวดนี้นะ
จะใช้ขนาดที่เล็กกว่า งั้นเดี๋ยว เรามาทำกันเลยดีกว่านะคะ
เดียว
อุปกรณ์ของเราก็จะมีเป็น
พอไม่หมด
ขวดน้ำนะคะ ขวดขนาดเล็ก ไม่ต้องใหญ่มาก เพราะว่าแพรใช้ขวดใหญ่แล้วมันทำแล้วไม่ไปนะคะ อันดับที่สองก็จะมี มีดนะคะ ส่วนน้องๆ ถ้าจะทำต้องมีผู้ปกครองอยู่ข้างๆด้วยนะ อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะ ต่อไปเราก็จะใช้เป็นฝา
นี่ ฝาพลาสติก
ฝาขวดน้ำนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นนี่เราทำมาเป็นแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะว่าทำยังไง
อ่าทุกคนก็จะมีไม้แหลมด้วยนะคะ ไม้แหลม
แบบ
สี่อัน
แปลก
นะคะ งั้นเราก็มาทำกันเลยขั้นตอนแรก เราใช้มีดนะคะ คมอยู่ประมาณนึงนะ หั่นอย่างเงี้ย หั่นให้มันได้แบบ อย่างเงี้ยแล้วก็ตัดขึ้นอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย เดี๋ยวแพรทำให้ดู ก็เสียวๆอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลับบ้านก่อน
มีดมันก็คมอยู่ระดับนึงนะทุกคน
ปิง
ขั้นตอนนี้ต้องให้ผู้ปกครองมันทำให้เลยนะ น้องๆอย่าทำเลยนะ
ใช่น้องๆอย่าทำเองเลย
อันตรายนะ
เฮ้ยถึงบ้านแล้วกลับเข้าบ้านดีกว่า
มันก็ยากอยู่นะทุกคน
ติ๊งตองติ๊งตอง
คนแพ้วก็ ตัดให้มันได้แบบนี้แล้วนะ โอเค เก็บทรงจัดทรงอะไรให้มันสวย ต่อไปเราก็จะมาเจาะรูกันตรงเนี้ย
เนี่ย
เพื่อใส่ล้อ อันนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเจาะรูกัน
ที่ไม่ได้ตะวันอีกนะข้างมันไหลตูดมัน
โดยใช้ ตะปูนะคะ
มา
ตะปูเจาะ อันนี้ก็ต้องให้ผู้ปกครองทำให้นะคะ
ออก และ
อันนี้คือจะไม่ได้ให้ฟรอยด์กับเฟรนมาทำนะคะ เพราะมันอันตราย แต่ว่าจะให้เขา ดู อยู่ห่างๆอันนี้กรรไกรนะคะ อันตราย
อันตรายเหรอ
กรรไกรเด็กเล่นได้แต่ต้องโลแต่ต้องดูแลของผู้ปกครองด้วยใช่ไหมแม่ มีดอะเด็กเล่นไม่ได้ต้องให้ผู้ปกครองเล่นนะทุกคน
แล้วก็หมุนหมุนอย่างนี้นะคะ ให้รูมันกว้างๆให้มันหลวมๆนิดนึงนะทุกคน มันจะได้แบบ
ข้าว
วิ่งได้
รถจะเข้าบ้านก่อนที่จะมืดติ้งสว่างก็ลงไปในน้ำ
แล้วเราก็ต้องดูด้วยให้มันตรง
อาร่างกายตอนนี้ตัวเอง
ตรงนี้นะ
อา
ประมาณนี้
ร่างกายตอนนี้ตัวเอง
โดดลง ติง
ทุกคน มันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะ เพราะขวดมันมีลักษณะที่หนานะ เนี่ย โอเค แล้วก็ หมุนเหมือนเดิมให้มัน หลวมๆนี่นะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจาะให้หมดทั้งสี่ด้าน แล้วก็ใส่ล้อเลย แล้วเราก็มาดูตอนใส่ล้อเสร็จนะคะ ทุกคนแพรก็ทำเป็นล้อเรียบร้อยแล้วนะ นี่ รถของเราก็จะได้ออกมาแบบนี้ บึ้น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 นี่นะจ๊ะ แล้วต่อไปเราก็จะใส่ ใบพัดข้างหลังเพื่อที่จะทำให้เขาขับเคลื่อนได้ ประมาณนี้นะ แล้วให้ทุกคนเจาะรูตรงนี้นะคะ ทุกคน เห็นไหมมันจะมีรูเล็กๆตรงเนี้ยเนี่ยเจาะรูเพื่อที่เราอ่ะจะเอาไม้เสียบเข้าไป ตรงนี้นะคะ ไม้เสียบเข้าไปตรงเนี้ย เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ นี่กังหัน เราก็เสียบเข้าไปแบบเนี้ย โอเค นี่นะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็มาเสียบตรงเนี้ย แต่ว่าเราจะตัด อันนี้ให้เป็นสี่เหลี่ยม ตัดให้เป็นสี่เหลี่ยม ต้องระวังด้วยนะคะ ตอนนี้น้องฟอยน้องเฟรนไม่อยู่แล้ว ได้ไปข้างนอกกับย่า แม่แพรวก็เลยมาทำ คลิปแทน เด็กๆไม่อยู่ นี่ แล้วเราก็จะเอาอันเนี้ย ตั้งเป็นอย่างนี้ แล้วก็เจาะรูนะ โอเค แล้วคราวนี้น้องๆก็เอาเอาตรงนี้ยัดไปประมาณ ให้มันถึงประมาณตรงนี้ทุกคน ให้มันได้ประมาณนี้ ยัดเข้าไป มันช่วงนี้มันก็จะยากหน่อย นี่นะ เข้าไป นี่ประมาณนี้ นี่นะ ความห่างให้อยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป อย่างเงี้ย แปลว่าเราต้องเอาออกมานิดนึง กว่า มันน่าจะยังไม่พอดี ปรับดูเอานะทุกคน น้องๆก็ปรับดูเอา ถ้ามันยังไม่พอดีหรือยังไงก็ปรับใหม่ได้นะ นี่ ลองนี้ นี่ นี่ อย่างนี้นะ ให้มันได้ลักษณะนี้นะน้องๆ นี่มันได้ลักษณะอย่างนี้นะ ต่อไปเราอันนี้มันยาวเกินเราก็ตัดออก นี่ตัดออก ตัดออกไปแล้ว นะคะ แล้วต่อไปเราก็จะมา นี่เหลาไม้ตรงนี้ทุกคน ดึงออกก่อนนะ ดึงออกก่อน แล้วเราเราก็ทำแบบว่าให้มันเป็นอย่างเงี้ย ให้มันเป็นแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ให้มันเป็นหลุมนิดนึงนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ มัน ตอนที่เราทำเสร็จ แทน ทุกคนมันก็จะออกมาได้ประมาณนี้นะคะ อ้าว กล้องไม่โฟกัสนะคะ นี่นะคะ รถของเรา แต่มันไม่ไปอ่ะทุกคน มันหมุนนะ แต่มันไม่ไปให้อ่ะทุกคน มันคืออะไรอ่ะ นี่นะคะ ก็คือจะเอาไปส่งให้คุณครูพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่า น้องๆได้ลงแข่งขัน โอ้ แม่ก็ทำให้ได้แค่นี้ละเด้อ ทุกคนมันไม่ได้จริงๆนะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวแพลจะหมุนให้ดู ทุกคนดูนะ แพลจะหมุนให้ดูนะ แต่มันไม่ไปอะทุกคนดู เราหมุนตรงนี้นะ มันไม่ไปอะ มันหมุนอย่างเดียว มันไม่ได้ มันไม่ไป หมุนจนแบบว่ายางมันขดมันงอแบบนี้นะทุกคน หมุนอีกก็ได้ ดูนะทุกคน เรามาดูกัน เรามาดูกันเลยนะทุกคน มาแล้วนะ one two three let's go แค่นั้นแหละ คือมันไปนิดเดียวอ่ะ แต่ตรงนี้มันหมุนนะ ถือว่าผ่านไหม โอเค งั้นคลิปนี้ก็จบลงเพียงแต่เท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมาดูคลิปหน้าว่า จะพาน้องฟอยกับน้องเฟรนทำอะไรกัน แล้วก็กินอะไรกัน คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ฟรอยด์ แอนด์ เฟรนด์ ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย